สวัสดีค่ะ วันนี้ชิงชวนชิมอินพัทยา พามาร้านเจ๊น้องซีฟู้ดสะพานยาวค่ะ เมนูแรกเป็นห่อหมกทะเลนะคะ รสชาติห่อหมกที่นี่อร่อยจัดจ้านเข้มข้นมากๆเลยล่ะค่ะ อาหารที่นี่นะคะ เป็นอาหารทะเลที่สดใหม่รสชาติจัดจ้าน เป็นร้านอาหารท้องถิ่นแห่งพัทยานาเกลือค่ะ ที่เด็ดนะคะคือเมนูนี้เลยค่ะ กุ้งพริกเกลือ จานใหญ่มาก กุ้งตัวโตแล้วสดมากค่ะ ชิงชอบจานนี้ที่สุดเลยนะคะ รสชาติมันจัดจ้านแซ่บถึงเครื่องมาก ที่สำคัญเนื้อกุ้งสดจริงๆ เด้งมากค่ะ แล้วก็ตามเข้าไปพริกกระเทียม อื้อหือ อร่อยมากๆ อร่อยจนชิงนะคะ ต้องกินทั้งหัว กินทั้งหาง ดูดทั้งตัว มันอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ร้านนี้นะคะ อาหารอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ใครมาพัทยานะคะ ชิงแนะนำว่าให้มาลองเมนูนี้แล้วก็มาที่ร้านนี้ค่ะ ทางไปนะคะอาจจะยากนิดนึง จอดรถอาจจะลำบากนิดหน่อย แล้วก็วิวไม่ได้สวยนะคะ เป็นแบบร้านท้องถิ่นแต่ว่าอาหารเนี่ยคือเลิศคือปังคือที่สุดเลยล่ะค่ะ เมนูถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเมนูปลาค่ะ ปลาเห็ดโคนทอดกระเทียม ปลาเห็ดโคนนะคะ กรอบมากๆเลย ทานได้แทบทั้งตัวเลยนะคะ ส่วนรสชาติเขาปรุงมาจัดจ้านแล้วทานกับข้าวสวยเนี่ยรับรองฟินๆเลยล่ะค่ะ ยิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ ชิงขอการันตีเลยนะคะว่าอาหารร้านนี้อร่อยแบบปังไม่หยุด ดูจากหลักฐานก็คงจะเห็นนะคะ หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลย อร่อยจริงๆค่ะ ลองมาชิมกันนะคะ ร้านเจ๊น้องซีฟู้ดค่ะ